จังหวะนี้นะ ผมดูผิดนะ ตอนแรกผมว่าจะไป ฟาร์มที่เลนตรงข้าม carry ก่อนนะ แต่ว่านั่นแหละ ดูผิดเวลาไปละ จบเลย อ่าตอนแรกผมก็กะว่าจะไปช่วยฟอร์เรนแหละ แต่ว่าเวลยังไม่เสร็จผมก็เลยมาดักที่เลนกลางนะเผื่อได้ตัวอะไร แต่วันนี้แบทแมนมาแต่อันตีไม่มีก็เลยต้องถอยก่อน ก็เลยต้องรอตัวอื่นมา และผู้โชคร้ายก็คือทูเลน เรียบร้อยไปฮะ เฟิร์สบัต และผมก็เห็นเลนบนเหมือนกำลังจะมีประเด็นต่อนะ ก็เลยจะไปช่วย แต่จังหวะนี้ผมพลาดนะ ผมการ damage พลาดไปตอนแรกกะว่าจะฆ่ามันได้นะ แต่ damage มัน over ไปหน่อย ก็เลยตายไป เสีย quad kill ไป และตอนนี้ผมเห็น นาคอสเอา dark ไปนะ ผมก็กะว่าจะมาเก็บไปที่มังกรไปนะ เก็บ object หน่อย แต่ผม นั่นแหละครับผมพลาดนะ เพราะเขามาพอดี ก็เลยเสีย object ไป เอ้ยไม่ใช่เสีย object ดิ เสีย kill ฟรีไป แต่ยังได้มังกรอยู่นะ ก็ถือว่าโอเคอยู่ แต่ก็เกิด fight ยาวมา แต่ก็เหมือนจะเสียไปเยอะอยู่ และจังหวะนี้ผม เห็นยังบวกกันไม่เสร็จนะ ผมก็กะว่าจะไปเก็บ kill ด้วยนะ แต่เหมือน เหมือนเขาได้ kill แล้วเขารู้นะเขาเลยถอยไป แต่ว่าแท้งก็หิวนะ ก็เลยได้ kill ฟรีมาอีกหนึ่งตัว แต่จังหวะนี้ผมกะที่จะ กลับไปขึ้นไปเคลียร์ creep แล้วก็ฆ่าแวนนะ แต่นั่นแหละเขากลับไปแล้วครับ และเลนกลางเหมือนจ้องจะโดนเล่นอยู่นะคิกซิ แต่วันนี้ผมช่วยไม่ได้นะ แต่ผมก็เลยเลือกที่จะเก็บฟ้าแล้วก็ถอยออกมานะ ผม skill หมดแล้วผมก็เลยไม่ได้เข้าไปช่วยเพื่อนต่อนะ จังหวะนี้ผมเห็นแบทแมนเลือด low นะ แล้วเขาเหมือนจะกลับไปในบ่อผมก็เลยลอง skill สองแล้วเข้าไปเก็บเข้าไปข้างในป้อมนะ แล้วก็ได้ kill มา และออกได้อย่างสวยงามไป ผมเห็นใน minimap ตอนแรกเขาอยู่เลนกลางกับเลนบนอย่างละสองคนนะผมก็เลยรอที่จะเอาป้อมล่าง ก็เลยเลือกที่จะไม่ได้ขึ้นไปเติมแล้วก็เก็บป้อมล่างไป และจังหวะที่ผมฟาร์มอยู่นี่มีประเด็นอยู่ที่เลนกลางนะผมเลือกฟาร์มไม่เสร็จแล้วก็ตามไปเก็บช่วยเพื่อนไปแล้วได้เก็บมา ในแรกผมประเด็นเก็บพีเลน่าไปแล้วผม เห็นจังหวะนี้แก๊กผมก็กลับไปเก็บแก๊กต่อ นั่นแหละฮะ สวยงามมาเลยทีเดียว จังหวะนี้เหมือนจะมีประเด็นกันอีกแล้วนะ ที่ลงของเราโดนเปิดก่อนนะผมเลยกลับไปไป ตอนแรกว่าจะเอาแวนนะแต่ได้แก๊กมาก่อน และเหมือนจังหวะนี้แบทแมนเขาโดนไปอีกหนึ่งที ออกมาต้องหลบแวนก่อนนะแวนแรงมากฮะ จังหวะนี้ ถ้าเก็บมาได้สองคิวนะ ก็ใช้ได้นะ ในจังหวะนี้ผมเห็น แวนเขาเลือดไม่เต็มนะ กะเข้าไปเก็บแต่ damage ไม่พออีกแล้ว แหมผมเล่นพลาดนะกะ damage พลาดไปนิดหน่อยแล้วก็ตายไปในหน้าของนาคอส จังหวะนี้ผม ผมว่าจะเข้ามาเอา buff ฟ้าเขานะไม่คิดว่านาคอสเขาจะมานะค่อยตายฟรีไปหนึ่ง step พลาดไป จังหวะนี้ใครเห็นก็ว่าตาย แต่แวนรอดนะ เสีย flicker ไป โอเคอยู่เสีย flicker ไป และต่อด้วยจังหวะนี้ผมเห็นแบทแมนนะ อยู่ที่เลนบนผมก็เลยกล่าวว่าเขาจะมาตรงนี้แล้วเขาก็มาจริงแล้วก็เก็บปิด kill ไปได้ในฝั่งของแบทแมน แล้วผมก็เลือกที่จะไปเคลียร์ Dark Slayer ก่อนนะ และเลนกลางมันจะมีประเด็นกันอีกแล้ว ที่เข้าไปเก็บ ด้านของนาคอสมาแล้วกะต่อไปด้านของแวนและปั๊บโอ้โหเกือบตายนะจังหวะนี้ แต่ก็รอดมาได้นะ แต่แทงตายแทนนะเพื่อนผมเรียบร้อย ลาก่อน อ่าและเลนกลางจังหวะนี้ เอาอีกแล้วฮะมีประเด็นนะผมเข้าไปเก็บในด้านของแบทแมนและตามไปด้วยในด้านของ แวนและกลับไปต่อในด้านของทูเลนไปและเก็บไปด้านของดิบเบิลอ่า triple kill ไปนะ แหมสวยงาม แต่ต่อไม่ได้นะจังหวะนี้มันจะเป็น fight ตัดสินแล้วนะ คีปมาพร้อมคนพร้อม จังหวะนี้ ปังเรียบร้อยโดนสูงไปนะฮะ แก๊ก และนาคอสจังหวะนี้จะกันจะกัน กันไม่ได้นะฮะคีปมาแล้วจังหวะนี้และโดนเข้าไปสาด skill โป๊ะเรียบร้อยจบเกมไป สวยงามฮะ และ Mvp เป็นใครไม่ได้นะฮะนอกจากเรานั่นเองนะท่านผู้ชม แต่ก็นั่นแหละมาดูคะแนนรวมกันหน่อยดีกว่านะ ที่ สิบจุดสาม นะและ damage ที่ ยี่สิบห้าจุดหนึ่งนะท่านผู้ชม ไป